ใส่เขาแล้วบาทที่ดียเฮ้ยกินโลมมันคนละเรื่องกินไปแล้วมันจบแล้วตอนยังไม่กินตอนยังเหลืออยู่พอได้อยู่เฮ้ยนี่นี่นี่มามาตีให้ก็ได้ไหมไม่เสแล้วรอแดงแดงนรอตีอีกเดี๋ยวนี้วะไม่เจ็บกว่าดีอีกไหไปฮะเสร็จเลยเทียวนี่อันนี้รอแดงแดงนนะอะไรสามเก็บบอลนี่นี่เอานี่ตีนะกูว่าโดนจะได้เป็นเดี๋อันนี้บวกเป็นเส้นเลยนะนี่

bay china không bay china không bay china bay china bay china Đấy cái con. Cái thấy đi cắn cái không ăn nó ăn phải ăn phải ăn ăn phải ăn phải Khẩu kim ăn phải ăn gì ăn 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 ăn

้กับสองนเอารถสาด้ยไนแยกาไว้เน่อยเนี่ยไม่กินเนี่ยแ่กินนี่เยอะเากมียนยูมันเหลือมันเดี่ยวเขาอยู่บ่ยูแล้วสองนึงน่ะสาดีโเรือยอยู่นะขออรผมกินสามหมด่ะทำตา่เร็วทำไม่เร็วคเาเดนใเาดเดี๋ยว chắp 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 ตัวันรงจับนี่หนาอาตัวมบมาตับนี่ตับนี่เนี่ยเออเสมอก็ไม่เจ็บตัวแล้ววางมาางนู้ซับหลอก็ได้เย เขากินอะไรนี่าหรือเขานี่จังนในคลื่น,ลนเราบอกในคล้่น,ลนเราทุกคนเห็นวะ